เรายูเทิร์นกลับไปหาคำว่าขุนนางใหม่
อ่า
ถ้างั้น บทบาทของขุนนางใช่ไหม
ครับ
ต้องคุยกันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของบทบาทขุนนาง
อืม
ในสมัยก่อนเราจะไปเริ่มตรงไหนกันดี
เอ่อก็มีตั้งแต่พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยที่แกแบบเริ่ม
อืม
ตั้งตำแหน่งศักดินาให้มันชัดเจนนะนะ
อืม
เวียงวังคังนาใช่ไหม
อ่าแล้วเรื่องระบบการบริหารการเก็บภาษีอย่างเงี้ย
อืม
ก็ด้วย ขุนนางเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่กษัตริย์แต่งตั้ง
อืม
เหมือนข้าราชการใหญ่ๆใช่ไหมถ้าคิดว่าสมัยก่อนไม่มีระบบรัฐสภาลืมนักการเมือง
ให้ทำงานแทน อืม
ลืมนายกรัฐมนตรีไปเลย
ลืมไปซะ
เสมือน
นี่แหละก็
เสมือนกษัตริย์เป็นนายกรัฐมนตรีอ่าใช่แล้วเป็นประมุขด้วย
ขุนนางนี่แหละทำ
ก็เหมือนกษัตริย์เป็นนายกนั่นแหละถูกไหม
ใช่แล้วขุนนางก็ กษัตริย์เป็นทั้งประธานาธิบดีบวกนายกอ่ะอ่ะง่ายๆแล้วก็
อืมอืมอืม
เป็นประธานาธิบดีที่มีอำนาจทางบริหาร
อืม
แล้วก็ขุนนางก็คือข้าราชการใหญ่โตที่
ก็ได้หมดอะทั้งทั้งตัดสินคดีใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่เอามาช่วยงานใช่
ก็มาจากกษัตริย์หมดออกกฎหมายก็กษัตริย์
อ่า
หรือบางทีก็เหมือนเป็น เจ้าเมืองเล็กๆเจ้าเมืองเจ้าเมืองพระเจ้าประเทศสราชเหมือนเจ้าประเทศที่ขึ้นตรงกับ ประเทศที่มีกษัตริย์อะ
ขุนนางก็มาจากการแต่งตั้งจากกษัตริย์
ใช่
ทีนี้บทบาทของขุนนาง มันมันมันเป็นอยู่ในรูปแบบไหนล่ะถ้างั้นนะ
เป็นคนทำงานถ้าอยู่ในในอำนาจของเมืองหลวง
อืม
อำนาจของอาณาจักรใหญ่
อืม
แต่ถ้าส่งไปกินเมือง
อืม
ก็ทำตัวเหมือนเสมือนเป็นกษัตริย์เล็กๆเอง
อ่า
เป็นเจ้าเมือง
เพราะคุมเมืองนี่ใช่ไหม
ใช่กินเมืองเก็บภาษีเอง ดูแลเอง แล้วก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จเกือบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
มีลำดับขั้นไหม
ก็ก็มีฮะก็อย่างที่บอกฮะเรา
พอจะไล่ได้ไหม
นายเล็กสุดหมู่
อืม
พันหมื่นขุนหลวงพระพญาเจ้าพญาและสมเด็จเจ้าพญา